ยึดถือ ร่วมกันแล้วก็ สร้างสรรค์
ใช่ไหมเนี่ย
ร่วมกันต่อไปในอนาคตนะครับ หลักสูตรนี้
พี่จะมา
นะครับก็ผมเอง มีความภาคภูมิใจนะครับว่าส่วนหนึ่งก็คือ เรามาจาก หลากหลายอาชีพ หลากหลายพื้นที่นะฮะที่มาเรียนมารักมาศึกษาร่วมกัน นะครับความหลากหลาย ความแตกต่างเป็นสิ่งที่ดี นะครับ ถ้าเราอยู่เป้าหมายเดียวกัน
นาฬิกามันรูปมันน้อยมาก
คือ มีหลักอันเดียวกันเพราะนั้นว่า
มีรูปกันนี้ไหม
เหมือนเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นถ้าต่างคนต่างตี
ตรงนี้มันมีเยอะป่ะนะ
ก็ไม่ไพเราะแต่เราอยู่บนโน้ตเดียวกัน
ตามนี้ใช่ไหมครับ
นะคือหลักสูตรนี้จะเป็นโน้ตให้พวกเราได้นำพา นะครับ
ตรงนี้ขยายได้ไหม
เพื่อ
ขยายได้ไหม
องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็ เป็นการตอบแทนคุณแผ่นดิน ของพวกเราด้วยเป็นโอกาสที่พวกเราจะได้มีการแสดงซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับ ผลงานของกลุ่มภูพานเองที่ เริ่มต้นนะครับ 6-7 เรื่องที่ผ่านมาเนี่ย ก็ได้รวบรวมไว้นะครับ ก็ผมจะให้ขออนุญาตให้ทาง เลขากลุ่ม นะครับ คุณเติมเป็นผู้นำเสนอนะครับเป็นลำดับขั้นว่าตั้งแต่เริ่มแรกเราทำอะไรก่อนหลังแล้วก็ได้สิ่งเหล่านั้นต่างๆอย่างไร เรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ ครับกับเรียนท่านผู้อำนวยการหลักสูตรนะครับอาจารย์ที่ปรึกษาและก็ กับสวัสดีพี่ๆหลักสูตรเสาหลักเพื่อแผ่นดิน ผู้นำระดับสูงตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรุ่นที่2นะครับ สำหรับกลุ่มภูพานนะครับก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่าพี่ๆกลุ่มนั้นก็ได้เสนอไปแล้วนะฮะเสนอไปแล้ว ก็เป็นเขาเรียกโครงการนะฮะโครงการของหลักสูตรซึ่งจริงๆแล้วทุกกลุ่มนั้นก็ทำเช่นเดียวกันนะฮะทำคล้ายกันนะฮะก็จะนำเสนอสิ่งที่ กลุ่มภูพานได้ไป ดำเนินการโครงการมาดังต่อไปนี้นะครับ สำหรับกิจกรรมแรกของกลุ่มภูพานนะครับก็เป็นโครงการ นะฮะโครงการ 22 นาฬิกาครอบครัวพร้อมหน้าพาสังคมไทยสุขสันต์ นะครับ <laughs> ซึ่งเป็นกลุ่ม เป็นกิจกรรมแรกนะครับที่กลุ่มภูพานได้ดำเนินการไป โดยทั้งกลุ่มภูพานและพร้อมกับอาจารย์ที่ปรึกษานะครับแล้วก็ท่านที่ปรึกษาของกลุ่มได้ร่วมกันเดินทางไปที่ วิทยาลัย วิบูลย์นะครับวิบูลย์นะ ของท่านอาจารย์ดร.พิมพ์นงนะครับซึ่ง นะฮะ ก็มี นักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมในโครงการทั้งหมด 400 คนนะครับ400 คนประมาณ400 คนนะครับ ในโครงการนี้นะครับก็ได้รับเกียรติจากดร.กนกอภิรดีนะครับซึ่งเป็นสมาชิกกลุ่ม ได้นำ หัวข้อทางเลือกชีวิตนะครับไปนำเสนอแก่นักศึกษา ของหลักสูตร ของวิทยาลัยวิบูลย์วิทยาลัยนะครับ หรือ VBAC นะครับก็ เป็นการชี้แนะแนวทางอาชีพการประกอบอาชีพและแนวทางเดินทางเลือกของชีวิต ว่าหลังจากที่ ได้ จบการศึกษาไปแล้วนะครับนักศึกษาต่างๆนั้นจะ ดำเนินชีวิตอย่างไรนะครับ จะนำความรู้ความสามารถที่ได้จากครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนมานั้นนะครับไปใช้กับชีวิตยังไง ได้ยกตัวอย่างการดำเนินชีวิตของ นักต่อสู้ในต่างประเทศ นะครับแล้วก็ นักต่อสู้หลายๆด้านหลายๆคนที่มีความ ไม่พร้อมทางด้านกายภาพนะฮะ แล้วก็เอามาให้นักศึกษาเหล่านั้นได้ดูได้ชมกันนะครับส่วนภาพประกอบที่เราเห็นนั้นก็คือเป็นภาพที่จะเป็นภาพนิ่งนะฮะ ครับ สำหรับโครงการที่2นะครับก็เช่นเดียวกันครับเป็นโครงการ นักเรียน10โรงเรียนนะครับศึกษาดูงาน นะครับ เมื่อวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมานะครับ ระหว่างเวลา 8 โมงเช้านะครับถึง 6 โมงเย็น นะครับกลุ่มภูพานก็ได้นำนักเรียนจาก โรงเรียนจากกทมนะครับ ทั้งหมด 11 โรงเรียนนะครับ รวมแล้วยอดจำนวนทั้งหมด 120 คน นะครับ นะฮะ120 คนได้เดินทางไป ดูงานนะครับ โครงการวิธีการฟื้นฟู ที่ดินเสื่อมโทรมนะครับของเขาชะงุ้ม ซึ่งพี่ๆแล้วก็ทางหลักสูตรทางโครงการของเราก็ได้เคยเข้าไปดูครั้งหนึ่งมาก่อนแล้วนั้นนะครับ ทาง กลุ่มภูพานก็ได้เห็นว่า โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับซึ่งจะให้นักศึกษานักเรียนนะครับนักเรียนและผู้ปกครอง ได้ไปร่วมกิจกรรมเพื่อได้เห็นสภาพความเป็นจริงนะฮะ เพื่อได้เห็นสภาพความเป็นจริงที่ทางศูนย์ฟื้นฟู ที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริ คือบริเวณ จังหวัดราชบุรีนะครับก็ได้เดินทางไป เป็นที่เรียบร้อยนะครับปรากฏว่าได้รับการสนใจเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ ฝ่ายผู้อำนวยการทางศูนย์เขาชะงุ้มก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีและก็ให้ความรู้อันเป็นประโยชน์ ไม่ว่าทางด้าน กิจกรรมทางด้านห้องศึกษาและศึกษาภูมิเทศนะครับ ก็อย่างเช่นเดียวกันกับที่พี่ๆกับเพื่อนๆนะครับที่เราได้ไปดูในครั้งแรกโดยแบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มแรกก็จะเข้ารับฟังในห้อง นะครับเพื่อที่จะรับทราบความเป็นไปความเป็นมาของ โครงการนี้นะครับส่วนกลุ่มที่2ก็จะแบ่งไปเป็นคนกลุ่มที่ไปดูในพื้นที่ภูมิประเทศนะครับก็ เช่นเดียวกันนะฮะ ระหว่างกลุ่มนะครับก็มีการดำเนินระหว่างการดำเนินการใน โครงการนี้นะครับก็มีการ สังสรรค์เล็กน้อยเพื่อความสามัคคีในกลุ่มของนักเรียนนักศึกษาที่ร่วม ไปแสดง ความ อยากรู้อยากเห็นนะฮะก็โดยการนำเสนอในเรื่องของการที่ให้ทาง นักเรียนนะครับได้มีส่วนร่วมในการเรียงความเรื่อง
เรารักพระเจ้าอยู่
เรารักพระเจ้าอยู่หัวนะครับก็ เป็นที่น่าทึ่งมากนะครับเด็กๆแค่ป.5 นะครับเขียนเรียงความได้ดีนะได้ดีมากนะครับ คือเขามีความเขียนเรียงความจากความรู้สึกจากใจจริงๆ แม้กระทั่งน้อมนำเอาพระราชดำรัสต่างๆนะครับหยิบยกขึ้นมาเพื่อที่จะเอามาขยายความแล้วก็พูดถึงความรู้สึกสำนึกในความ ในพระมหากรุณาธิคุณซึ่งเด็กเหล่านั้นนะครับเป็นเด็ก เล็กๆนิดเดียวนะครับซึ่งอายุไม่มากนะฮะแต่ก็ ครับแค่ป.6 เองนะฮะก็แสดงความรู้สึกแล้วก็ได้รับรางวัลกันเป็นที่ดีใจเป็นตามๆกันนะครับ
สัมภาษณ์ในรายการ
นอกจากนั้นก็เราก็มีการสัมภาษณ์ เพื่อที่จะออก วิทยุโทรทัศน์นะครับ กองทัพบกช่อง 5 ในรายการ Hotline Thailand โดย ทางพี่นึกนะฮะให้ความกรุณา ไปจัดทำรายการเฉพาะกิจนะครับโดยเราได้สัมภาษณ์ทั้งนักเรียนและก็ผู้ที่เข้าร่วมการอบรมนะครับคาดว่าคงจะออกทีวีในเร็วๆนี้ถ้าไม่ถูกตัดซะก่อนนะครับ ครับโครงการต่อไปครับโครงการนี้เป็นโครงการที่เป็นจุดหัวใจหลักของเราเลยทีเดียวนะครับก็คือ โครงการดอกกระเจียว10สีนะครับ ความเป็นไปความเป็นมาของโครงการนี้ก็สืบเนื่องมาจาก ทางหลักสูตรนะครับให้ แต่ละกลุ่มนะครับได้มีส่วนร่วมในการ คิดค้นหรือตั้ง ที่จะ ให้ทางโครงการของเรานะครับเป็นผู้ดำเนิน ทำเรื่องโครงการที่เป็นรูปธรรมของกลุ่มขึ้นมาส่วนในเรื่องของโครงการ ดอกกระเจียว10สีนั้นความเป็นไปความเป็นมาอย่างไรมากกว่านี้นะครับผมขอเรียนเชิญพี่สุจิตเป็นผู้นำเสนอต่อไปครับ
ครับขออนุญาตพี่ๆนะครับพอดีเมื่อกี้ได้รับการส่งสัญญาณกับพี่นึกว่าที่เราจัด10โรงเรียนไปเขาชะงุมนี่ก็จะออกอากาศวันที่23 มกรานี้นะครับก็ดูได้จะมีเด็กคนหนึ่งนะครับเด็กคนนี้นี่ ตอนที่เขาไปนั่งฟังเจ้าที่โครงการบรรยายนะครับเรื่องโครงการ แล้วเขาเป็นคนกล่าวขอบคุณนะครับ เขาไม่ได้มีเตรียมสคริปต์เลยนะครับเขาพูดมาจากหัวใจนะครับเราจะเห็นว่าเด็กป .6 เนี่ยทำไมเขาพูดมาได้แล้วยิ่งที่เขาได้รับรางวัลชนะเลิศจากที่ส่งประกวดเรียงความของตัวแทนทั้ง11โรงเรียนเนี่ยเขาได้มาคะแนนเป็นอันดับหนึ่งแล้วเขา ให้สัมภาษณ์รายการ Hotline Thailand ของพี่นึกเนี่ยนะครับพูดแบบนิ่งมากแล้วก็ไม่มีอาการตื่นความคำพูดนั้นเนี่ยเราฟังแล้วเราจะรู้สึกขนลุกเลยนะครับว่าเนี่ยเด็กขนาดนี้เขายังแสดงความรู้สึกแล้วสามารถที่จะออกสื่อนะครับโดยที่ไม่ได้ตื่นตระหนกอะไรนะครับนั่นก็แสดงว่า ในหัวใจของเขาเนี่ยครับก็มีพระเจ้า แผ่นดินอยู่ในหัวใจอยู่แล้วนะครับ สำหรับ โครงการที่ทางกลุ่มภูพานที่เรา ที่เป็นโครงการที่สำคัญนะครับที่เรา นำเสนอคือดอกกระเจียว10สีนะครับ ก็จากที่ เคยได้นำเรียนพี่ๆไปบ้างแล้วนะครับเพราะว่าอันนี้ก็ พวกกลุ่มภูพานของเรานี้ก็เห็นร่วมกันว่านะครับเราจะทำอะไรเพื่อ เกษตรกรของเรานะครับเพราะดอกกระเจียวนี่บางท่านนี่ที่อยู่โดยเฉพาะทางภาคเหนือภาคอีสานนี่นะครับอาจจะไม่ค่อยเห็นคุณค่านะครับตอนสมัยเด็กๆเนี่ยหรือบางท่านที่โตแล้วก็เอาดอกกระเจียวมาจิ้มน้ำพริกนะครับมาจิ้มน้ำพริกนะครับทีนี้ ทั้งกลุ่มเราก็ได้ปรึกษากันว่าเอ๊ะทำไม ดอกทิวลิปนะครับทำไมถึงราคาแพงนะครับทำไมราคาแพงทั้งที่ คุณสมบัติระยะเวลาที่นำเรามาเก็บหรือมาปักแจกันเนี่ยอยู่ได้เป็นเดือนคล้ายๆกันนะครับ เราก็เลยศึกษาเรื่องนี้นะครับเผอิญพอเราค้นคว้าไปปุ๊บก็ ในหลวงของเรานะครับก็เคยพระราชทาน ทุนส่วนพระองค์นะครับตั้ง โครงการศูนย์พัฒนา ไม้ดอกและไม้ประดับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ทางกลุ่มภูพานก็ได้ส่งผมนะครับ ไปประสานงานกับผู้อำนวย การโครงการนะครับซึ่งท่านมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของ ไม้ดอกนะครับและเราก็ ไปดูนะครับไปดูพบปรากฏว่าดอกกระเจียวนี่การพัฒนาดอกนี่ พัฒนาเรื่องคุณภาพนะครับระยะเวลาความหนาของดอกเพื่อจะเก็บได้นานเนี่ย ตามโครงการพระราชดำริก็ได้พัฒนาสำเร็จไประดับหนึ่งนะครับแต่ในเรื่องของสีนะครับก็จะมีเพียงสีขาวสีชมพูและสีส้มนะครับซึ่งเป้าหมายของกลุ่มภูพานเราตั้งไว้10สีก็ยังขาด10สีนะครับ ผมก็ได้เรียนปรึกษาอาจารย์ว่าจะทำอย่างไรนะครับบางท่านเข้าใจว่าการผสมสีดอกไม้เหมือนผสมสีแม่สีความจริงมันไม่ใช่นะครับเราจะต้องหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับและมาใช้เทคโนโลยีในด้านทั้ง การฉายแสงหรือให้เคมีนะครับเพื่อให้เขาเหมือนกับแตกเหล่าออกไปผ่าเหล่าออกไปนะครับก็อาจจะได้เป็นสีอื่นนะครับ ทางผมก็ทางกลุ่มภูพานเราก็เลยว่าได้กระจายแล้วก็สร้างเครือข่ายนะครับเพื่อจะหา พ่อพันธุ์และแม่พันธุ์นะครับเผอิญว่าผมก็มีพรรคพวกในพวกป่าไม้และทางพี่จรัญเขาก็มีอยู่ในวงการป่าไม้นะครับก็โชคดีเราก็ไปได้สีม่วงนะครับต้องไปเอาถึงภาคใต้นะครับที่จังหวัดตรังนะครับเราคิดว่าเอ๊ะจังหวัดภาคใต้นี่ไม่เป็นที่อากาศค่อนข้างชื้นฝนเยอะเนี่ยเอ๊ะจะมีไม้ดอกพวกนี้มีนะครับก็ไปได้ สีม่วงมานะครับและ ก็พี่จรัญนะครับ ก็ขอบคุณทางพี่จรัญก็ไปได้ทางภาคอีสานได้สีเขียวนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะมีสีหลักก็คือที่โครงการทำไว้ก็คือว่าสีขาวสีชมพูสีส้มนะครับแล้วก็มีสีม่วงขึ้นมาสีเขียวขึ้นมานะครับยังขาดอีก5สีนะครับ ทางท่านประธานของเราพี่บัตรนะครับก็ได้ส่งลูกน้องนะครับสร้างเครือข่ายที่รถบขส.ไปถึงไหนนะครับก็ เพื่อไปหาอีกมานะก็จะมีไปที่ลาว
ลาว
และ
กัมพูชา
กัมพูชานะครับ แล้วพี่หนกก็บอกว่าก็มีพรรคพวกอยู่ที่อินโดนีเซียนะครับก็พยายามที่จะรวบรวมมานะครับนี่มันมีปัญหาที่ว่าในการทำไม้ดอกนี่นะครับมันจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณ 3-5 ปีครับท่านผอ.ก็เลยเราก็จะทำโครงการนี้นะครับให้ต่อเนื่องก็ต้องรบกวนผอ.นะครับพิจารณาอันนี้นะครับแต่ทางกลุ่มเรานี้ก็จะดูแลไปเรื่อยๆนะครับดูแลไปแล้วก็พยายามหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตามที่เรียนบอกนะครับผมเพราะ ขณะนี้ก็ได้ติดต่อกับผู้รับผิดชอบโครงการนะครับ อาจารย์มช.นะครับที่รับผิดชอบโครงการก็ยังเราก็ยังคุยกันเรื่อยๆนะครับเพื่อจะทำให้สำเร็จนะครับ จากข้อมูลนะครับ ดอกกระเจียวนะครับก็คล้ายๆกับมีที่คล้ายกับดอกกระเจียวก็คือดอกปทุมมานะครับมันจะเป็นสายพันธุ์ใกล้เคียงกันนะครับจะต่างกันที่ใบเล็กน้อยนะครับดอกกระเจียวนี่อเมริกา จะสั่งจากประเทศเรานี่มากนะครับปีหนึ่งรวมทั้งอเมริกาแล้วก็ยุโรปเนี่ย มากกว่า1 ล้านหัวนะครับทีนี้เราตอนนี้เราขายแต่เป็นหัวนะครับเกษตรกรก็ขายได้ในระดับ ประมาณไม่เกิน10 บาทนะครับ ผู้ส่งออกก็กำไรต่อแต่ว่าหลังจากที่ทางผู้นำเข้าไปนะครับแล้วเขาก็ไปทำให้ออกดอกใน เรือนกระจกนะครับเขาก็ขายอยู่ในระดับดอกหนึ่ง 7-8 ยูโรนะครับ ทีนี้เราก็คาดว่าโครงการนี้น่าจะมีความเป็นไปได้นะครับเพราะว่าจากที่พอเราไปที่ศูนย์พัฒนาไม้ดอก และไม้ผลที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยครับ
พี่แม็กซ์ส่งมาให้
เขาก็
ยิ้มใช่ไหม
ปักแจกันนะครับซึ่งเราเคยนำเสนอ ให้ท่านเห็นมาแล้วนะครับปักแจกันโดยใช้ ดอกกระเจียวนะครับซึ่งสวยมากนะครับสวยมากที่ตอนนั้นเราเคยนำเสนอมาแล้วนะครับเราก็คาดหวังว่าต่อไปนะครับการที่เราจะอวยพรผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็จะใช้ดอกไม้ไทยๆนะครับเพราะสามารถอยู่ได้เป็นเดือนครับต่อไปก็ขอเชิญ พี่เติมต่อครับผม
ครับผมนั่นก็คือความเป็นมาของ โครงการสำหรับกลุ่มภูพานในเรื่องของโครงการที่ น่าจะเป็นโครงการที่ยั่งยืนและนำสืบต่อไปในรุ่นสนพ.3นะครับ ถ้าก็อยากจะขอเรียนท่านทางผู้จัดการหลักสูตรท่านผู้อำนวยการนะครับก็รับพิจารณาในเรื่องนี้ เนื่องจากว่าผมเชื่อว่าโครงการนี้เป็นรูปธรรมและมีความเป็นไปได้สูงโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในโอกาสต่อไปคงจะมีโอกาสได้นำทุนเกล้าถวายนะครับ แล้วก็ ส่วนในเรื่อง กิจกรรม อีกต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องกิจกรรมที่กลุ่มภูพานได้ดำเนินการเรื่องการจัดการบรรยายนะครับก็เมื่อวันที่
จากพี่นึกมาก่อนซีดี
7 มกราคมนะครับ ที่ผ่านมานะครับทางกลุ่มภูพานก็ได้มีการ จัดกิจกรรมการบรรยายโดยได้เรียนเชิญนะครับ คุณถวิลเปลี่ยนศรีนะครับอดีตเลขาธิการสมาคมสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับ ซึ่งปัจจุบันท่านก็เป็นที่ปรึกษาสำนักนายกรัฐมนตรี ได้มาบรรยายนะครับในหัวข้อเรื่อง สถานการณ์ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับซึ่งก็ได้ บรรยายเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวันที่ 5 แล้วก็มีการตอบคำถาม ทำให้ได้รับความพอใจ <laughs> พอสมควรนะครับบางท่านก็อาจจะไม่ค่อยพอใจในเรื่องคำถามบางอย่างอาจจะนอกขอบเขตไปนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรครับเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยครับ ต่อไปเป็นเรื่องกิจกรรม <coughs> ซึ่งกลุ่มภูพาน ได้รับผิดชอบ ในเรื่องของการจัด งานเลี้ยงสังสรรค์นะครับก็เป็น งานเลี้ยงสังสรรค์ในช่วงเย็นนะครับซึ่งที่ผ่านมานะครับก็เป็นที่ สนุกสนานเฮฮากันเต็มที่นะครับจัดแบบพอเพียงตามนโยบายหลักของท่านประธานสมบัตินนุนานะฮะ ก็พอเพียงก็คือก็ไม่ได้ใช้วัตถุอะไรมากมายนะฮะอาจจะใช้แสงเสียงบ้างเล็กน้อยมีสีสันบ้างนะฮะ สรุปแล้วรู้สึกจะลงทุนแค่ผมสีชมพูกับผมสีดำ <laughs> นิดหน่อยแล้วก็สร้างสีสันได้พอสมควรนะครับเป็นที่สนุกสนานจนได้ยินขึ้นมาว่าบางท่านนะครับอายุประมาณ เกิดมาจน30กว่าปี <laughs> ไม่เคยเต้นรำเลยงานนี้ต้องออกไปเต้นดิสโก้กันเลยวะ <laughs> นะครับมีหลายท่านนะครับก็กลุ่มภูพานก็ ถือว่าได้สร้างสีสัน ได้เป็นอย่างดีนะครับ ครับก็คิดว่ากิจกรรมของกลุ่มภูพานก็คงมีเท่านี้ครับและก็มีกิจกรรมเสริมอีกนิดนึงที่จะเป็นโครงการ ซึ่งท่านอาจารย์ตุ้มได้พูดถึงตอนก่อนเที่ยงหลังเที่ยงที่ผ่านมา ก็ได้รับความกรุณาจากท่านผอ.และคณะ อาจารย์ที่ปรึกษาด้วยนะครับที่ให้โอกาสทางกลุ่มภูพานได้ทำ สิ่งที่เป็นรูปธรรมในเรื่องของศาลานะครับศาลาที่พักของนักเรียนนักศึกษานะครับซึ่งทางโครงการภูพานได้ทำเพื่อให้เป็นรูปธรรมและเป็นที่ระลึกเป็นอนุสรณ์สำหรับ นักศึกษาเสาหลักเพื่อแผ่นดิน ผู้นำระดับสูงตามแนวพระราชดำริรุ่นที่2นะครับหรือสนพ.2 ซึ่งจะไปก่อตั้ง ไว้ที่ อำเภอคูขันนะครับ จังหวัด ศรีสะเกษนะครับ ในรายละเอียดส่วนนี้นะครับผมขอเรียนเชิญคุณอภิชาระยับศรีนะครับ อ๋อไม่เป็นไรครับบอกว่า ได้แจกนะฮะได้แจกซองสำหรับพี่ๆเพื่อร่วมกันทำบุญนะครับ <laughs> ร่วมกันทำบุญก็ตามจิตศรัทธานะครับ ครับสำหรับ ท้ายที่สุดนะครับกิจกรรมในค่ำคืนนี้นะฮะ ก็เป็นกลุ่มภูพานเช่นเดิมนะกลุ่มภูพานเช่นเดิมซึ่ง เราจะมีการ <coughs> เลี้ยงสังสรรค์นะครับก็ ในธีมที่ว่า ซินเจียอยู่อีซินนี้หวดใช้นะครับ <laughs> ล่วงหน้านะครับคือ Chinese New Year's Day ใช่ไหมฮะ นะฮะ ครับ ก็อาจจะก่อนคนจีน <laughs> ก่อนคนจีนเราจะจัดล่วงหน้าก่อนนะครับขอเรียนเชิญพี่ๆทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการประกวดร้องเพลงนะครับร้องเพลงจีนนะครับเน้นนะครับเพลงจีนนะครับแล้วก็การประกวด แต่งกายแบบประเพณีจีนนะครับ จีนแท้ๆนะครับ <laughs> หรือจีนครึ่งหนึ่ง <laughs> นะครับจีนแท้ๆไม่ใช่จีนอย่างอื่นก็เย็นนี้เจอกันนะครับส่วนสำหรับท่านที่มีข้อ สงสัยหรือจะสอบถามนะครับก็เรียนเชิญนะครับแต่ผมว่า ก็คงไม่มีอะไรจะถามเหมือนกัน <laughs> แบบโชคเลย ก็คงจะมีเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับก็ ขอ กราบขอบพระคุณ ท่านผอ.อาจารย์ที่ปรึกษาแล้วก็ พี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับเพราะว่า ในหลายๆกิจกรรมที่เราทำเนี่ยโดยลำพังสมาชิกของกลุ่มภูพานเองเนี่ยก็ อาจจะไม่ สมบูรณ์เท่าที่ควรนะฮะเราได้รับความร่วมมือร่วมใจจากทุกฝ่ายนะครับที่ ให้งานเราสำเร็จขึ้นมาแล้วก็ถือว่าเป็นงานของรุ่นด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณกลุ่มภูพานค่ะ กลุ่มต่อไปนะคะคือกลุ่มห้วยทรายค่ะพร้อมไหมคะกลุ่มห้วยทรายขอมือหน่อยค่ะกลุ่มห้วยทรายอยู่ตรงไหนคะค่ะเชิญเลยค่ะ พอกลุ่มห้วยทราย ได้ เสร็จสิ้นจากกลุ่มห้วยทรายนะคะจะเป็นกลุ่มเขาหินซ้อนนะคะแล้วก็ปิดท้ายด้วยกลุ่มห้วยฮ่องไคร้นะคะ
พอดีก็ให้มาจับ
อ๋อจับเวลาตรงนี้ใช่ไหมครับไปทุกกลุ่มยังฮะ
ยังเหลืออีกสาม
อ๋อได้
พี่นั่ง
ได้ครับ
ซองเดี๋ยวจะเก็บ
ไม่เป็นไรอาจารย์ที่อาจารย์บอกไม่เป็นไรอาจารย์
ไม่ซอง พี่เติมผมเก็บแต่ซองผมเดี๋ยวผมให้พี่
ไม่ครับไม่เป็นไรครับไม่รีบไปสิ้นเดือน
นั่นอ้ออยู่นี่อ้อ อ้อ
นั่งนี่นะ ผมนั่งตรงนี้นะ
อยู่โต๊ะ นี่ไง นั่งนิดนึง
ไม่ใช่พี่นั่งนี่ผมนั่งนี่
เดี๋ยวเปิดให้
อ้าวเดี๋ยวซื้อปืนได้ป่ะ
เต็มจอ
พี่
ใครจะพูด
ไปไหน
คนเดียว
อ้าวไม่ได้มา
เดี๋ยว
พี่เพิ่มจะเราคลิกได้เลยนะพี่นะ
สมมติว่าพี่พูดบังหน้าเรา
แนะนำแล้วก็พี่ก็คลิกเป็นวิดีโอ
พี่เพิ่ม
ครับ วิดีโอไหน
เบอร์อะไรพักไหน
อันไหนผมไม่รู้
แว่นก็ไม่ให้เรา ไม่ต้อง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไม่เราจะเดี๋ยวผมคลิกเองก็ได้อะไรก่อน
ใช้ล่ามป่ะ
ขึ้นมาเลย แม่ไร
พี่ถ่ายไกลๆให้หน่อยพี่ จะได้ ซูม ให้มันเต็มให้ครบคนไงให้ครบคน
หลักสูตรเสาหลักเพื่อแผ่นดิน ผู้นำระดับสูงตามแนวทางพระราชดำริ พวกเรากลุ่มห้วยทรายค่ะ วันนี้มีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้พาคณะนักเรียน คณะอาจารย์ แล้วก็ผู้ปกครอง รวมกว่า 10 โรงเรียนค่ะ มาดูงานที่ศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยทรายแห่งนี้นะคะ ศูนย์ศึกษาพัฒนาแห่งนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นศูนย์ศึกษาธรรมดาค่ะ เปรียบเสมือนกับว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิตค่ะ
พื้นที่ที่นี่นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยแห้งแล้งนะครับ เพราะมีประชาชนบุกรุกเข้ามาตัดไม้ทำลายป่าทำเป็นไร่สับปะรด พื้นที่กลายเป็นพื้นที่แห้งแล้งไม่สามารถรับน้ำ